จ๊ะอาร์สยามถอยรถคันใหม่ป้ายแดง ให้เลขเด็ดทะเบียนรถเลขสวย ถึงแม้ช่วงนี้งานจะน้อยแต่สำหรับลูกทุ่งสาว จ๊ะนงผณี หรือจ๊ะอาร์สยามยังคงสวยและรวยมากเหมือนเดิมค่ะ เพราะล่าสุดนะคะ เจ้าตัวถอยรถคันใหม่ป้ายแดงมาเพิ่มอีกคันแล้วล่ะค่ะ เรียกว่าเป็นรถแนวครอบครัว เพราะช่วงนี้พ่อกับแม่ของจ๊ะก็มาอยู่ด้วยกันที่บ้านที่กรุงเทพค่ะ ซึ่งจ๊ะอาร์สยามนะคะ ก็ได้โพสต์รูปวันที่ได้รับรถคันใหม่ถึงที่บ้าน กับรถสีขาวป้ายแดง ราคาหลายล้านบาท พร้อมกับเขียนแคปชั่นไว้สำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคไว้ด้วยนะคะว่า พูดกันแต่เรา หนึ่งหกหนึ่งห้า เบาได้เบา งานนี้นะคะ ก็มีแฟนๆเข้ามาชื่นชมความสวยของรถ รวมถึงแสดงความยินดีกับจ๊ะ กับลูกชายคันใหม่ หล่อมากจริงๆ อย่างที่จ๊ะบอกเลยค่ะ
คุณขานี่จ้าน้ำแปดเซียนนะจ๊ะของพี่ฝนธนสุนทรนะคะเป็นน้ำสมุนไพรค่ะ เอ่อจะสั่งมาหนึ่งร้อยห้าสิบขวดอ่ะเออสั่งมากินเนี่ยประมาณยี่สิบขวดอีกหนึ่งร้อยสามสิบก็คือแจกเพื่อนบ้านในหมู่บ้านแจกแจกพี่ยามแล้วก็แจกพี่ๆที่มาขวาดถนนนะคะ คือแบบ มันเลิศอ่ะคุณ เฮ้ย เป็นน้ำสมุนไพรนะคะ เป็นสมุนไพรแบบฤทธิ์ร้อนนะคะคุณขาแต่ทำมาแล้วคือแบบ อร่อยอะรสชาติดีอะ ดีมากคุณขาราคาสามขวดหนึ่งร้อยบาท ไปตำเลยนะจ๊ะ ที่ ไอ จี พี่ฝนธนสุนทรนะคะคุณขา อ๋ออร่อยอ่ะเดี๋ยวจะสั่งไปให้โรงพยาบาลสนามที่จังหวัดอ่างทองนะคะอีกสี่ร้อยห้าสิบขวดจ้ะเออนะคะคุณค่ะ อร่อยอ่ะ อร่อยครับน้ำโมโคตรอร่อยเลยครับ น้ำสมุนไพรแปดเซียนจ้า
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ